โดราเอม่อนเถื่อนตอน น้ำมันพรายมหาเสน่ห์
เฮ้ยไอโอฮะวันเนี้ยจะมีเพลงใหม่มาร้องให้แกฟังด้วย
มามากันนะ
เชิญรับฟังได้เลย ส่งยังแบดแบดยังบอยบอยไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแบดยังบอยบอยไม่อินกับผู้ชายแบดบอยเฮ้ยแต่ฉันอยู่ทำไมวะ
เอางี้นะเดี๋ยวฉันอ่ะให้พ่อของฉันอ่ะจัดการคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยให้เลยเอาไหม
ดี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  ไปไปไปเป็นคอนเสิร์ตดีกว่า ส่งยังแบด
เฮ้ยฉันไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะกลับบ้านไปนะเดี๋ยวฉันก็ต้องทำการบ้านอีกแม่ก็บังคับให้ฉันอ่านหนังสืออีกพรุ่งนี้ก็มีสอบเฮ้ยแย่จัง หาเล่นแถวนี้ก่อนก่อนละกัน
เฮ้ยเดินไงวะ
เฮ้ยเอ้าชิซุกะนี่นา
เอ้าโนบิตะนี่ ทำไมมาเดินอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ชนหรอก
ชิซุกะทางเนี้ยมันเป็นทางเท้านะจะเอามอไซค์มาขับอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืมนี่มันทางเท้านี่นะ
ใช่แล้วชิซุกะเอ้าแล้วเนี่ยชิซุกะกำลังจะไปไหนหรอ
อืมนั่นน่ะสิ อ๋อฉันก็ขับไปเรื่อยๆไปหาเพื่อนเล่นน่ะ
โอ้โห นี่ชิซุกะ
อืม
ทำไมรังเกียจอ่ะฉันขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ
อืมได้สิ
มาเดี๋ยวฉันขับให้
เดี๋ยวฉันสอนนะ
<laughs>
อุ้ย ตา นายทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยฉันขอโทษนะ
ไปเถอะ
ไปแล้วนะ เออเออเออ นี่ชิซุกะ ทำไมท่านั่งเธอทำไมมันแปลกๆอ่ะ
ฉันกลัวตกรถน่ะ
เออโอเคฉันจะไปต่อแล้วนะ
เฮ้ยไอ้โอ้แถวนี้มันไม่มีใครให้รังแกเลยวะ
จริงเพื่อนแอน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยฉันชนตัวอะไรเนี่ย โอ้ยรถฉันเป็นไรไหมเนี่ย
ตานี่มันรถฉัน
ฉันลืมไปอ่ะ
เฮ้ยใครมาชนฉันวะ ไอ้โอ้ไปเอาของมาโอ้ย
นี่เลย
เอานั้นเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย นี่ไม่ตาดิวะ เฮ้ยตา
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
แกกล้าดีไงมาขับรถชนฉันวะ
โอ้ยก็ฉันขับรถมาดีของฉันน่ะแล้วแกมาขวางทางฉันทำไมอ่ะ
เฮ้ย แกแหกตาดู นี่มันทางเท้าเว้ยไม่ใช่ทางรถวิ่ง
โอ้ย
นี่แกมากับใครเนี่ย
ว่าฉันมากับแฟนของฉันยังไงอ่ะ
แฟนแกเหรอ
ใช
ไม่
่
ไม่นะไม่
เฮ้ย นี่มันชิซุกะนี่หว่า
จริงด้วย
ชิซุกะคุณเป็นแฟนมันเหรอ
ไม่ไม่ใช่นะ
อ้าวไอ้ตา แกนี่มันมั่วนิ่มบอกว่าชิซุกะเป็นแฟนแกเหรอวะ
ชิซุกะแล้วจุ่มนั้นคืออะไรอ่ะ
จบเลยเหรอ
ใช่
มันเป็นอุบัติเหตุนะ ตอนนั้นน่ะฉันน่ะหันไปอ่ะแล้วโนบิตะก็ ก็จูบฉันละ
โอ้ยไอ้โนบิตะแกมันไม่ใช่คนดี ไอ้โนบิตะ แกฟังฉันนะ แก ไอ้เด็กกะโหลกแกสู้อะไรพวกฉันไม่ได้สักอย่าง ฉันอะแข็งแรงกว่าแก สวยโอะก็รวยกว่าแกแกไม่คู่ควรกับชิซุกะหรอกเว้ย
โอ้ย
ไปชิซุกะเราไปขับรถเล่นกันดีกว่า
ไปไปเดี๋ยวฉันขับเองนะ
ไปโอเร็ว ไปเลยชิซุกะจ้า
เจ็บอ่ะ โอ้ย โอ้ยเจ็บอ่ะ โอ้ย
ไปเลย สมน้ำหน้าเดินไปดูเองไป
โอ้ย โอ้ย ฉันจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ให้ได้เลย อ๋อ อ๋อ
โอ้แกไม่ต้องเจ็บใจไปหรอก
ฉันไม่ได้เจ็บใจหรอกแต่ฉันอะเจ็บมือ โอ้ย
ขึ้นมาก่อนลุกขึ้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 น
โอ้ยเจ็บ โดเรมอนโดเรมอนช่วยฉันด้วย ฉันเป็นแฟนกับชิซูกะอยู่ดีๆอ่ะไจแอนท์กับซูเนโอะอ่ะก็แย่งชิซูกะจากฉันไปอ่ะ
อะไรนะ
ฉันขับรถกับชิซูกะมาอยู่ดีๆอ่ะไจแอนท์กับซูเนโอะอ่ะก็มากระทืบฉัน
อะไรนะ อะไรอะไรนะ
โอ้ยโดเรมอน แกไม่ต้องช่วยฉันแล้วแหละ
อะไรนะ
เดี๋ยวฉันจะพาแกไปหาหมอรักษาหูแกแล้วไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ยพูดไปตั้งนานเนี่ยฮะ
ฉันไม่มีหูนี่นี่นี่ดูดูดู
เอา
ฉันรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว
โดเรมอนเป็นไรอ่ะโดเรมอน
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
โดเรมอนเป็นไร
ฉันจะช่วยแกเอง
จริงเหรอ
ด้วยสิ่งนี้ น้ำมันพายมหาเสน่ห์
มันคืออะไรอ่ะ
เพียงแค่แกสะบัดเขาจะได้รักแกหลงแกไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้จริงเหรอ
ฉันเอาดีกว่า ฉันก็มีคนชอบของฉันเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ได้ ชิซุกะต้องเป็นของฉัน
เอามา เอามานี่เอามา
ไปดีกว่า
เอาไปไหนเอามา ไหนวะไหนวะ ไหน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 วะ เฮ้ยอย่าให้จับได้นะ อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปแล้วแล้วกันนะชิซุกะฉันน่ะจะเอาน้ำมันพายเนี่ยดีดใส่เธอแล้วเธอก็ต้องหลงรักฉัน ไปเลย
บุญบุญชึกชักชึกชักบุญบุญชึกชักชึกชัก
มาเล่นกันอยู่ตรงนี้สินะ
ชักชึกชัก
โย
เฮ้ยไอ้ตาแกมาขวางรถไฟทำไมวะ
แกถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็หลบไปซะไจแอน
น้อยแกให้ฉันหลบกันเหรอ
เออเออเออ
ก็ได้ หลบหลังที่สกัดดีกว่าหลบแดดด้วย
อะไรของแกวะเนี่ย ก็ดีเหมือนกัน นี่ชิซุกะดูอะไรนี่นะ
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยยุงกะ
อ้อ อ้อ โอ้ย
ตัวใหญ่อ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
สวยแล้วแหละ
เราไปจัก
โอ้สองคนนั้นน่ะเขาคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้
ไปเรากลับบ้านกันเถอะ
ไปไป